ครับมี
เหลือหรือยังคะซอย
อีกแล้วนะซอยหอม
ซอยอย่างอื่น
เราก็ได้นะ
ของแท้ 1.0 ของแท้
ของแท้
ถึงเราไม่ใช่หอมแต่ก็ซอยได้นะคะ
โอ้โห
ถึงเจสซี่จะไม่ใช่แม่วัวแต่ก็ยังให้ดูนะคะ
ไม่พออีกแล้วค่ะ
ไปแล้วนะ
พี่ชมด้วยพี่
โอ้พี่ไปแล้ว
พี่ชมด้วยพี่
โอ้โห โอ้โหเช่น
ชอบครับเว็บชอบกระต่ายครับ
โอ้โห
พี่แบบ
นี่แหละครับ
ชอบแมวไหมคะ
ชอบครับ
คุณส้มครับมีความสามารถพิเศษอะไรครับโอ้ยดูนะครับ
ไม่ สนใจ มากหรอคะ
ชอบไหมคะพี่เว
ไม่มีเสียงเลยครับไม่มี
นี้มีโชว์ปิงปองไหมครับ
ไม่มีเสียงเลยครับ
มีโชว์แบบ
อยากได้ยินเสียง
มีโชว์แบบ
ใช่ครับอยากได้ยิน
ชอบครับเว็บชอบครับเว็บชอบครับ นี่มิกเลิฟเลยครับมิกเลิฟเลย
เราจะได้รู้ว่ามันจริงหรือเปล่า
เจสซี่ทำได้
มาส่วนตัว
โอ้โห ว้าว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  ว้าวว้าว Damn baby
เดี๋ยวเล็กเลยนะ
เหนื่อยไหมครับเนี่ย พี่เว็บกลัวหนูเหนื่อยอ่ะหนูเหนื่อยหรือเปล่า
ไม่เหนื่อยครับ
คุณส้มครับเหนื่อยไหมครับนั่งได้
เลข 752ครับ
พี่ชายชื่ออะไรนะคะ
อันนี้คุณเมลอนเหนื่อยไหมครับเนี่ย
ไม่เหนื่อยค่ะอยู่ใกล้คุณมาก็มีกำลังใจแล้ว
สนใจรับงานเดี่ยวกับมิกไหมครับ
มาไหมล่ะคะ แต่งานนี้มันอยู่ตรงไหน
นี่นะครับ
งานนี้เหรอครับ public ครับ public สาธารณะเลยครับที่ไหนก็ได้ครับ ชอบครับมิกชอบ
ตรงระเบียงหรือเปล่าถ้านอนอ่ะ
มิกชอบครับมิกชอบความตื่นเต้น
ทำไมมันชอบความตื่นเต้นหรอถ้านอนอ่ะต้องนอนกับหนู
วันนี้ไม่ชอบเสียงนิดหน่อย
ถ้าเหนื่อยแล้ว
นั่งได้ครับนั่งได้ครับ
สนใจ ลุกขึ้นมาเต้นกับเจสซี่ได้นะคะ
พี่อุ้ย พี่ใครนอนอ่ะพี่
คุณส้มสนใจนั่งไหมครับ
ขอนอนบนตัวพี่ได้
อุ้ย
137
มีใครมาปะ
ครับครับ อันในห้องนั้นครับ
กิจกรรมสุ่มเลขกระเป๋ารับเหล้าฟรี137ค่ะ
ใช่ครับใช่
137
ในห้องนะครับ
เลขอะไรไม่ได้ครับ137
ไหนอะอยู่นี่เหรอเด็ก
ไอ้เหี้ยเกียเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ไหนนี่ครับ
เข้าไปเลยเปิดหน่อยครับเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ครับเข้าไปยังไงครับ
มีอะไรอะใครอะ
เข้าไปเลย
โอ้เหี้ย
เข้ามาเลยค่ะ ขอปิดประตู
ปิดประตูก่อนครับปิดประตูก่อน
ไอ้ครับไอ้ครับไอ้ครับเสียเงินเขาตรงนี้ครับ
เสียครับเสีย
พี่ป๊อปค่ะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
อะไรนะ
ไม่ผมไม่ได้ออกครับผมไม่ได้ออกไม่ได้ออก
โอเคโอเค ไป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 
ไปอันลูกพ่อกลับบ้าน
เฮ้ยไบอันพ่อมาตามไบอัน
ไปอันกลับบ้านลูกพ่อ ไป
ครับเหล้าฟรีซื้อเหล้าหมวกขาวหน้าลำโพงเลยครับ
หมวกขาวกระเป๋าอะไรครับ
ขอเล่าหน่อยครับขอเล่าหน่อย
เออ
1
เราก็ดูภาพไปอย่างเดียวนะครับ เราจะไม่ได้ยินเสียงนะเราก็ดูภาพไปอย่างเดียว เราก็ดูภาพไปอย่างเดียวนะครับผม
ที่รักเลขอะไร
ผมเอาอีก
ขอทางหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับผม
อันครับผมขอเหล่าน้ำหน่อยครับ
มากับใคร
โอ้โห
ขอจะ
โอ้โหไอ้หนูไอ้เหี้ยงานนี้ทำพี่ตายได้เลยนะเว้ย
พี่เกียร์ค่ะ
นั่งเลยนั่งเลยเกียร์นั่งเลยเกียร์นั่งเลย
จังเลยค่ะจุ๊บ
โอ้โหไอ้หนู
พี่เอากับหนูไหมคะเอ้ย
ไม่ใช่เอาอกเอาใจแหละคงเอาอกเอาใจครับผมน่าจะเอาอกเอาใจกันครับผมน่าจะเอาอกเอาใจกันครับไม่มีอะไรน่าจะเอาอกเอาใจกันแหละ
175ครับ
เราน่าจะคิดมากไป
อันขอเนี่ยอันแม่นเขาไม่ให้เพื่อนเลยบ่นี่
กูว่าแล้วทำไมผู้เล่น 1.0 ไม่หายไปเลยสัตว์มึงติดใจอันนี้กันใช่ไหมเนี่ยฮะ
ปิดประตู
ไปครับไปครับได้ผมฉีดเข่าห้องเย็นนะครับ
คนไหนคนไหนอยาก
ออกไปไม่ได้
เอ้าอันสีจ่ายเงินเขาครับนี่เฮ็ดจังไดเนี่ย
หลบพี่ประตูนี้ล็อกไม่ได้พี่ล็อกหน่อยประตูนี้ล็อกไม่ได้
อัน เอ้าผมเสียเงินเขา
ให้โจแยกห้องแล้วผมเข้าไปดูได้ป่ะเจ๊
ไอไปมึงไปแอบดูดิไปแอบดูดิไปแอบดูดิมีห้องบนด้วย
เจ๊
มีห้องบนด้วย
พายโจเข้าห้องเดี๋ยวผมไปแอบดูเจ๊
ไอโจขอห้อง VVIP ครับคุณ
ขอ VVIP ใช่ไหม
ใช่ครับ VVIP ครับ
พี่ไม่เอาพี่ไม่เอา
โจครับโจ
พี่จักบาทครับ
VIP ต้องเปิดห้องแยกป่ะ
ได้ครับได้เท่าไหร่ครับเท่าไหร่เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
เดี๋ยวพี่แอบดู
จงมาไปด้วยกันไปด้วยกัน
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่เท่าไหร่
เสียงดังเสียงดัง
พี่ขอดูอาการน้องพี่ก่อนได้ไหม
มานี่หน่อยค่ะคนนี้จะคุย
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับเท่าไหร่
ไอ้
ครึ่งชั่วโมงครับครึ่งชั่วโมงอ่ะเอาครึ่งชั่วโมง
ครับ
15 นาทีก็ได้15 นาทีพอ
15 นาที50,000
ได้ครับได้เลขอะไรครับเลขอะไร
427ครับ427
ขอตาม
เอาบัตรเหรอ
เอาบัตรได้พี่ผม
ไปไอโจไปเลยโจไปเลยโจลุยน้องลุยน้องลุย
กูจะไปดู
ลุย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 
เออ
ไปเดี๋ยว
เราออกกันหมดเลยเหรอคะ
โอ้โห
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่บางส่วนครับบางส่วนบางส่วน
แป๊บนึงนะ
เป็นผู้ชมที่ดีครับ
จองในจักรขอจองในจักร
นึงนะหลบหน่อย
โอ้ยอย่าสุกอย่าสุกคอยอย่าสุกคอย
วันนี้ครับตามมา
โอ้ครับ
นู่นตามไปเรื่อยไปตามไปเรื่อยไปนั่นแหละเออห้องนั้นแหละห้องนั้นแหละ
ครบหรือยังครับเข้ามาครบยัง
ครบแล้วครับครบแล้วขาดผู้หญิงปะข้างนอก
ขาดผู้หญิงใช่ไหม
เดี๋ยวผมบอกไปก่อน
ครบแล้วปะ
ได้ครบแล้วครับได้ครบแล้ว โจเอาสุดน้อง
แต่งโตครับ
ไอโจเอางี้
โจเดี๋ยวกูรอหน้าห้องเว้ย
พี่เงียบเท่ากับไม่มีคนรู้ถูกป่ะโจ
ว่าไงน้อง
มาด้วยหน่อยมาด้วยหน่อย
พี่เป็นผู้ชมที่ดีน้องเลยวันนี้วันของเอง
มาด้วยกันหน่อย
ไอ้จุ๊บเข้าไปเพิ่มหน่อยไหมเข้าไปเพิ่มหน่อยไหมเข้าไปเพิ่มหน่อยไหม
อันเจ้าหาห้องยังนี่
ชมที่นี่ไม่อยากมาเล่นด้วยกันหรอคะ
โอ้โห ไอ้เดี๋ยวผมพาดูวิวดีกว่าวะ
โลเพรับบทเป็นประธานเป็นอะไรไหมครับแต่ผมเป็นประธานเลยก็ได้
ลองไปถามดูครับผมได้ยินเสียงแถวนั้นครับลองเข้าไปถามคนนั้นบ้างครับ
เราปลอมเป็นต้นไม้นะ
เออ
อันนี้กี่นาทีครับเนี่ย
15 นาทีพอโจ
พี่จุงเอาให้คุมพี่คนนู้นแล้วคนนู้นเลยครับ
ยันเช้าอะค่ะ
นะครับตรงนู้นเลยตรงนู้นเลยครับ
ฟรีไปหรือยังคะ
เอาเลยน้องเอาเลย
ตรงนู้นเลยครับตรงนู้นเลยครับ
สมชายบอกแล้วของดี 100% ขึ้นขีดทุกวัน
สวยครับตรงนั้นแหละครับ
ได้ครับเขาอยากมาเลยครับมาเลยครับลุมเลยครับ
เขาอยากได้ feel ผู้บริหารนะครับเขาอยากได้ feel ผู้บริหารอ่ะ
ขอ feel แบบผู้บริหารนะครับ
ออนพี่ผมแบบเลื่อนยศหน่อยดิ
ใช่อยากเลื่อนยศนะครับทำไงครับ
เรียกเสีย อัธชาติครับ
เสียค่ะ
เสียครับ
เสียค่ะ
ไม่ล่องของมาจากต่างประเทศคือกัน
เมื่อยครับเมื่อยครับไม่ได้มานานครับช่วงนี้
ทั้งตัวนี่ถอดเสื้อผ้าไหมคะ ขอใช้ท่อนล่างนวดได้ไหม
ตำรวจมีเนี่ยเรือป่ะครับเนี่ย เอาครับ
หนูก็ได้หมดนะพี่เกียร์ก็ได้นะคะ ตกลงพี่เกียร์จะเอากับหนูไหมคะ
หมายถึงเอาอะไรครับเนี่ยเอาอะไรครับ เอาอกเอาใจใช่ไหมครับผม
หนูไม่ได้ทำให้แค่ใจสั่นนะคะทำให้เตียงสั่นก็ได้นะ
เดี๋ยวผมจะคลิปลุ้มมือนี่
คนหนึ่งก็ได้ครับครับพี่แม็กเสื้อเขียวครับแบ่งให้พี่ผมคนหนึ่งก็ได้ครับ
สุดจัด สุดป้ายจัด
ขอชื่อมิกได้ไหมครับ
ขอชื่อมิกเหรอคะ
นะครับตรงนี้ทำงานมาเหนื่อยครับ ผ่อนคลาย
ค่ะไม่เหนื่อยนะคะ ถ้าเหนื่อยก็ ห้องหนูก็ว่างนะ
ถ้ารุนแรงนี่ขอเป็นโหมดกระซิบนะครับถ้ารุนแรงอ่ะถ้าจะรุนแรงใส่กันนะครับ
โอ้จัดเลยครับถ้างั้นจัดมาเลยครับ
ขอกระซิบกันนะครับ
จัดมาเลยครับ
แต่ถ้าไม่รุนแรงมากก็
มึงไม่ผ่อนเลยเหรอ มึงไม่ผ่อนเลยเหรอไอสัตว์มึงเข้าเกียร์มึงใส่อย่างเดียวเลยเหรอ
ของฟรีครับพี่
ไอเหี้ยช็อตรถไฟออกไอเหี้ยไม่มีหยุดอ่ะ
ขอเช็ค sound หน่อยครับขอเช็ค sound หน่อยครับชื่อเฟิร์สครับชื่อเฟิร์สเรียกชื่อเฟิร์สนะครับขอเช็ค sound หน่อยครับ
ไอแจ็คไอแจ็ค
ชื่อเฟิร์สครับ
พี่เฟิร์สค่ะ
โอ้โหไอโอไอแจ็คไอเหี้ย
โอ้โห
พี่เฟิร์สค่ะ
โอ้โห
เฮ้ยพี่เกียร์พี่
แสนแล้ว
ครับพี่แล้วพี่นั่งเลยครับพี่